ในวันที่ฝนพรำ หญ้าก็ไม่มีให้ช้าง ปัญหาตามมาก็คือ รถติดครับ ผู้ใดบอกให้ถอยหลังเขามาพ่อใหญ่โอด
มาหากูเหรอเมียโทษ
คอยบอกแล้วว่าอย่าถอยอย่าถอย ฝนมันตกอยู่ถอยมาหาอีหยัง ไม่มีปัญหาสบายมากเพิ่นว่า
จับจับไปไปเปลี่ยนเจือใส่
เอ้ย ดีหน้าตากาแฟมา ตากาแฟมาสักพักโอ้โอ้โอ้ดี เออ
ก็เกินจาน
ตากาแฟมาสักพัก ควานเต้ยกับควานต้นขับรถซาเล้งมาพอดี จะไปตัดหญ้า ถอยมาเลยทีนี้ เสียเวลา วันนี้ใช้มีดตัดนะคะวันนี้ใช้เครื่องตัดไม่ได้ มันยังไงล่ะฝนตกแล้วหญ้ามันเปียก
จำแนบแล้ววะ มันเอาใหม่มันเอาให้วะบ่ให้
มันเหนียวมันเหนียวมันหนืดมันหนืด วันนี้เลยใช้มีดตัดละนี่ งานนี้ หนึ่งแปดเจ็ดต้องมาแน่ๆ
มุ้ยไม่แปดเนาะ เขาเอาบดีป่าวะ
ซาเล้งสองคันก็ซอยกันดึงเป็นหยัง
ตัวมันได้บ่ขึ้นดอกไม่แห้งดอก
<laughs>
เดี๋ยวเขาเกณฑ์นึงมันจะบ่ไปหนุ่ม
เขาเครียดนึงยังบ่ไป
มันแล้วไอ้เครื่องมันอ่ะเครื่องมันสิพังแล้ว มัน มันต้องพาเครื่องพาเครื่องไหม
บักคำสิงอยู่ในรถเด้เดี๋ยวมาลงมาเลยบักคำสิงนี่ บอกยังก็บ่เชื่อบอกว่าอย่าเอาลงอย่าเอาลงมันบ่ติดดอกนาเพิ่นว่า อืม พลุลงเลยทีนี้ ไปต่อไม่ได้
เนี่ยไม่ดิ
อาต้นก็เตยว่าบนาพานมาทางนี้เลยว่ะ
โอเคเกี่ยวกับไกลบ้านเนี่ยใส่คือมันเกี่ยวกันเลยเนาะ ต้อง ไอ้ขามันอยู่
ไปเป็นกันที่แรกมันเจอ
เนี่ยไม่เกี่ยวเลย เกี่ยวเนี่ย ต้องหมุนออกแล้ว วิ่งก่อน เอาเนี่ยดีเจนกัน
อ่ะลงอีก
มันคือสี มันคือ บ่ห้องเขาสิ ห้องมันก่อน มันก่อน
พอฝนหยุดตก ชาวช้างพากันตัดหญ้าพลคลิปเลย
เดี๋ยวพี่อันนี้
ได้ยินเสียงเครื่องตัดหญ้าระงมเลยทีนี้
ยืมดูก่อน
โอ้จมเลยครับ เออ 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 เออเออ เออเออ มันฟุ้งมันฟุ้งดินมันฟุ้ง เออ มาเพิ่มอีกหนึ่งคนนะครับพลายทองแดงควานเจมาแล้วผู้ช่วยมาแล้วพี่ใหญ่มาแล้วพี่ใหญ่ เรียบร้อยแล้ว ขอบคุณเจ้าของรถไถนะคะดีจ้ารถไถผู้ใดดอกโมโห รถไถช่าง โอ้โอ้รถไถเฮ็ดกำแพงโอ้พอดีขอบคุณควานเต้ยควานต้นด้วย อาเจมไปตามรถมานะคะนี่ควานเจมขอบคุณตากาแฟด้วยนะจ๊ะ ต่อไปกับแบกยาขึ้นรถเด้อวันนี้ แบกไกลหน่อยก็ช่างมันดีกว่ารถมันมาติด ใช่ไหมอะทูบ เออใช่อ่ะ เสียเวลาเนาะ โอ้ หางา ไปแล้ว ครับ รถไถเขากลับบ้านครับมานี่ก่อนมาถามอะไรก่อน อาทุบเอาหญ้ามาปลูกเลยนะ รู้ไหมรู้ไหม ห่วยห่วย ไปแล้วเขาไปตัดหญ้าต่อนะคะนี่ เต้ยต้นไปแล้ว โอ้ เอาขึ้นไม่ไหวสูงโพด ถ้ารถไม่ติดลมนะหอดบ้านจนได้นอนกอดเจ้าละปานีนี่ เสียเวลาไปหนึ่งชั่วโมงกับรถติด ดีนะที่รถไถเข้ามาสละเวลาให้ หนักมาก หญ้าสุด หญ้าโดนฝน หนักอีหลี เต็มที่เลย คำสิงกลับบ้านป้าพอแล้ว
เฮ้ยเลยเฮ้ยเฮ้ยตั้มฮึบอันนั้นดื้อบ่เฮ้ยตั้มเฮ้ยฮึบ
อืม
อันนั้นดื้อบ่เฮ้ย
อืม เออดูเปียกหมดแล้วนุ่น คำสิง อืมมาไป เออ นี่ทำไมไม่ไปโรงเรียนอ่ะแม่ถามก่อนมา ขาดเรียนอยู่เป็นเพื่อนนะพ่อบ่ ใช่ไหม
เป็นขี้มูกไป
ใช่ไหม
ขี้มูกไหลไป
ขาดเรียนอยู่เป็นเพื่อนนะพ่อบ่ เออ อยู่นี่เด้อนี่สกปรกขึ้นรถไม่ได้แล้วนี่ไปแล้ว กลับบ้านแล้ว เรียบร้อยแล้ว
เยอะ
นี่ตัดมือล้วนๆครับวันนี้เครื่องไม่ได้
ไม่กระเต้นี่นี่ มามึง
อืมพ่อจ๋าเดินน่ะ
ลาเต้
บะตองไอ้อาลองจูจึงลบดุงแล้ว เสื้ออะไรนะนี่เสื้ออะไรนะ อาทุบใส่เสื้ออะไรนี่
เร็วหน่อย
หาใหม่หาใหม่ โอ้ยไม่เอจีวอลอเด้ ฮะ
แทงอันนู้นบ่
แทงปลาป้าดแทงปลา
แทง ฮึบ
อือ
ล้างมือก่อนเสียบมา
ไอ้บอไอ้บอพอแล้ว
ล้างมือล้างมือ ล้างมือก่อนล้าง ล้างถูมือเลยถู ถู อืมแผล อะไรทำไมดู อืมติด
โอ้ดูกล้วยตากาแฟสิ ไปขึ้นรถเลย คนลืมยัง
ยังไม่เสร็จยังมั่ว
มัดแน่นๆนะคือมัดหัวใจคอยนี่ มัดให้มันอยู่ อย่าให้มันรุด คือเจ้าคือเจ้ามัดหัวใจคอยนี่มัดไว้แน่นๆอาทุบอาทุบใส่เสื้ออะไรนะ เสื้ออะไรนะ เสื้อของใคร
เจอกันอาตู
ไม่ใช่เสื้อของอะไรนะ ลืมแล้ว มาใส่เสื้อของพายโค้กเพิ่นว่ะ มัดแน่นๆหน่อย อือโอ้ยหายใจไม่ออกโอ้ย อ้ายมุมสูงครับมุมสูงโอ้ เขียวขจีเลยด้านหน้ามีด่านหลบจะหลบโอ้ หลบจ้าเลี้ยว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 เออ อันนี้ปลูกใหม่นะนี่หญ้านี้ปลูกใหม่นี่ อันนี้หญ้าเทานี่ เบื้องบน ทางฟ้ากว้าง เบื้องหน้าเป็นทานน้ำใส ตัวฉันมีแค่น้ำอยู่หนึ่งใบ กับกองฟืนที่วางอยู่เรียงราย โอ้ ยอดแปลงหญ้าของฉัน หญ้าใบข้าว ตัดไม่ทันแล้วเหนื่อย โอ้โอ้ยดาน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 นี่ ควันพดมาตัดแล้วนะคะนี่ หญ้านี้เปียไอ้หญ้าใบข้าว ควันพดมาตัดแล้วนี่เราตัดหญ้าแปลงนี้เองตรงนี้ ควันพดมาตัดเรียบร้อยแล้วแต่ยังไม่หมด อ่า ไปบ่ายโมงครึ่งก็ไปประชุมนะคะนี่ไม่รู้จะได้ไปไหมนี่ชำระอายุทูบก่อน ยาวไปยาวไปยาวไป ยาวไปเรื่อยๆยาวไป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  แบกหญ้าจนปวดแขนล้าแขนเลย ไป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 
กินขนมอ่ะ
กินได้ฮะพ่อแกะให้อะแม่แกะไม่ได้นั่งลงนั่งลง
เจ้าก่อน
หนุนรถเขามาแล้วหนุน เอาหัวเข้าไปแล้วลูก หยุดก่อนรถติด
ไม่ได้ไปประชุมบอก
ไป เราไปประชุมกันหมดแล้ว ถึงบ้านก่อนเดี๋ยวค่อยไป ยาวไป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  ฝนตกเร็วหมดเลยโอ้ยทำให้ตัดหญ้าสายตัดหญ้าอย่าง ไปแล้วค่ะฝากกดไลค์ให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ เข้าเขตบ้านแล้วจ้า อยู่ยังไงบ้างมีใครดื้อไหมเนี่ย ถึงบ้านแล้วดูแม่วาดกับโคกสิ ทำไมไม่จอดในร่มล่ะพ่อใหญ่ออสให้ช้างกินก่อนหรือ อ้อยจ้าอ้อย โดนฝนหนักรถ ได้มีใครดื้อยกมือขึ้น ตัวใดดื้อยกมือขึ้นเหมือง ตัวนี้บ่ดื้อนี่โอ้ยแทงด้วยหอกเลยนี่ อ่ะ ไหนมีใครจะรายงานอะไรพูดมาทีละเชือก เอาเปิดวะเปิดให้มันวะนั่น เอา เอา คำสิงเสื้อไปไหน เอานึกว่าแต่พ่อแกะขนมให้แล้ว โอ้ไปไปแล้ว ไปประชุมเด้อพ่อใหญ่อด เสิร์ฟหญ้าให้ก่อน